ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย อนุโมทนาธรรมนำสุข ในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องกัลยาณกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปกัง แปลถอดความว่า ทำดี ย่อมได้ดี ทำไม่ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว เป็นเรื่องเป็นปกติธรรมดา จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ต้องเป็นอย่างนี้ ทำดีดี ทำชั่วชั่วเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดเลย เป็นเรื่องที่ใครๆอาจจะคิดว่าเออ ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปบางคนคิดเช่นนั้น แต่ไม่เป็นอย่างนั้นเลย ตราบใดที่ คนไม่ดีแต่กรรมดีที่เขาทำไว้ในอดีตยังให้ผล เขาก็ยังไม่รู้สึก แต่ถ้าหากว่ากรรมในอดีตให้ผล กรรมในอดีตหมดแล้ว สิ่งที่เขาทำก็จะปรากฏเป็นความเดือดร้อน ทุกข์ทรมาน น่าชื่นใจกับน่าอนุโมทนาสาธุการ กับอาม่าเตียงเหลืองทองคำ เลี้ยงเลี้ยงลูกดีทุกคนเลย เป็นคณบดีแพทยศาสตร์ เป็นนายธนาคาร เป็นนักบริหารเป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียง หนึ่งที่สุดก็คือว่า เป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวที เป็นลูกสาวคนเดียว พี่คณพร เหลืองทองคำ ในชีวิตก็อาศัยลูกคนนี้ ดูแล เอาใจใส่เสมอ จะมีลูกสักกี่คน ที่ได้มีโอกาสดูแลพ่อแม่ยามแก่ชรา พอพ่อแม่แก่ชราปุ๊บ ทุกคน ลูกทุกคนมีครอบครัว มีลูกมีหลานต้องรับผิดชอบ ต้องอยู่ไปในสถานที่ไกลๆก็ต้องอาศัยลูกที่ชิดตัวเองใกล้ตัวเอง ดูแลโดยตลอดมา ป้อนน้ำป้อนข้าว ซักเสื้อซักผ้า ดูแลผ้านุ่งผ้าห่ม อาบน้ำทุกอย่างต้องอาศัยลูก คนอื่นก็ไม่เหมือนไม่เหมือนลูก เพราะลูก เลี้ยงมา กลายเป็นคนที่กตัญญูกตเวที อนุโมทนาสาธุการกับพี่คณพรเหลืองทองคำ ได้มีโอกาส ทำบุญให้กับ อาม่า หรือคุณแม่เตียง เหลืองทองคำ ระลึกถึงข้าวป้อน ระลึกถึงน้ำนม สร้างบุญกุศลให้ท่านเสมอเสมอ ยามแม่เจ็บยามพ่อเจ็บก็ดูแลเอาใจใส่ตลอด อยู่ใกล้ชิดติดเตียงตลอด ไม่ว่าจะยามกลางวันกลางคืนคอยดูแลตลอดเลย เมื่อยามท่านจากไปก็ทำบุญส่งไปให้เสมอเสมอ คราวัน จากของพ่อคราวันจากของแม่ก็ทำบุญอย่างนี้ หากว่าดวงญาณของแม่ตวงเตียงรับทราบ คงปลาบปลื้มใจในความกตัญญูกตเวที ท่านโชคดีมีลูกกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีนั้นกลายเป็นความดีที่น่าชื่นชม เพราะแม่ดี จึงมีลูกที่ดี กตัญญูกตเวที เป็นที่พึ่ง เป็นที่เคารพเป็นที่รัก ของพี่น้อง เป็นที่ผูกพัน กับญาติญาติทั้งหลายโดยเฉพาะ เกี่ยวเนื่องด้วยลูกหลานย่านเครือ สิ่งที่ก่อให้เกิดความดีคือความสุขใจและประทับใจคิดดีเสมอ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตุมาวินาสันตุอายุวันโนสุขังพระลัง